สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ทุกคนก็มาอยู่กับช่อง โอ ZT นะครับผมอ่าซึ่งคลิปในวันนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์การเจอผี อี พี ที่ห้า ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ ไปรับชมกันได้เลยครับ
คำเตือนคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะพูดความจริงเท่านั้น อาจไม่ใช่ผี อาจจะคิดไปเอง หรือจิตปรุงแต่งผมเองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับใครที่อยู่คนเดียวก็ดูกับเพื่อน หรือไม่ก็ปิดคลิปไปเลย
คลิปในวันนี้เราก็จะมีทั้งหมดเออซึ่งเราจะมาเล่าเรื่องผีเราเราก็จะมาเล่าเรื่องผีทั้งหมดอ่า สองเรื่องด้วยกัน ก็ตามที่ ผมได้บอกไปนะ ถ้าทุกคนยัง จำไม่ค่อยได้ว่าเออคลิปนี้ทำ เป็นยังไงก็คือ ผมจะผมจะเล่าประสบการณ์ที่ผมเจอ มากับตัว ส่วนเรื่องของคนอื่นก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะทำหรือเปล่า อืม โอเคมา เรื่องแรก ก็จะเป็นเรื่องอ่าแม่โทรมาใช่ มันก็มันก็ดูปกติใช่ไหมล่ะครับแม่โทรมาแต่ คือตอนนั้นอ่ะ อ่ะอันนี้คือผมขอเล่าก่อนเลยนะครับตอนตอนปัจจุบันนี้คือแม่ผมเสียแล้วนะครับอ่ะก็คือ ตอนนั้น น่าจะเป็น ปีก่อนๆคือ ผมก็เล่นเกมใช่เล่นเกมอยู่เล่นเกม เล่นเกมเกมเออ ผมก็เล่นเกมอยู่ นั่นคือ อ่า สถานที่ผมอยู่ก็จะเป็นโรงงานเออใช่เป็นโรงงานแล้วก็ ก็จะมีห้องให้เราอยู่ใช่ไหมก็คือผม ก็ เป็นห้องก็เป็นห้อง ผมอยู่ห้องเออก็ก็ได้เออ งงไหมเนี่ยเออ มันก็จะเป็นห้องใช่ไหมเออผมก็อยู่ห้องนึงก็คือ อ่าใจของผมก็จะทำก็จะเออแบ่งเป็นเป็นยังไงแบ่งฝั่งข้างในกับข้างนอก แต่ไม่ใช่นอกแต่ไม่ใช่นอกห้องนะ ก็คือ โทรศัพท์อ่าโทรศัพท์ที่ที่แม่ผมเสียไปอ่ะอยู่ข้างนอก ก็คือปัจจุบันคือยายใช้ คืออยู่ข้างนอกวางที่ โซฟา ใช่แล้วทีนี้ ผมเล่นเกมอยู่ข้างในใช่ไหมข้างนอกอ่ะคือ ไม่มีใครอยู่เลยเว้ย แล้วอยู่ๆมันก็แบบเออแล้วอยู่ๆก็ มีคนโทรมา ทีแรกก็คิดว่าเป็นเบอร์เพื่อนหรือเบอร์คนอื่นแต่แต่เป็นเบอร์แม่ตัวเอง คืองงว่าแบบเออโทรมาได้ไงเพราะว่าโทรศัพท์ก็อยู่ข้างนอก แถมไม่มีใครอีกด้วยไม่มีใครอยู่ด้วย อืม คือแบบ โอ้โห ถามว่าผมกลัวไหมก็ เออก็พูดได้หลายคลิปแหละก็คือไม่ได้กลัว เออก็คือแบบไม่คือมัน มันไม่น่าเป็นไปได้นะทุกคน ผมเล่นเกมใช่ไหม แบบอยู่ๆก็แบบเบอร์แม่โทรมา เบอร์โทรศัพท์เครื่องแม่ที่ยายใช้อยู่ตอนเนี้ยก็คือยายผมก็ทำงานผมก็อยู่ห้องคนเดียว นั่นคือ โทรศัพท์ของแม่วางอยู่ข้างนอกอยู่ก็โทรมา แบบโทรโทรมาเครื่องของผมอ่ะ อืม แบบไม่มีใครแกล้งด้วยนะทุกคน อยู่ห้องคนเดียวถ้าแบบถ้ามีคนเข้ามาประตูก็ต้องมีเสียงเปิดแล้วก็ หรือไม่ก็เออ ผมก็เห็นเพราะว่าผมยังไงก็เห็นเพราะว่ามันมี ไอ้นี่อยู่แบ่งแบ่งข้างในข้างนอกก็จริงแต่แบบ แต่แบบเออแต่ก็มองเห็นอยู่ว่าแบบเออใครเข้าใครออกอะไรเงี้ย ต่อมาก็จะเป็นเรื่องที่สองนะทุกคนอ่ะ ก็จะเป็นเรื่องที่อ่า ก็จะอยู่ที่โรงเรียนนะโอเค คราวนี้อยู่ที่โรงเรียนแล้ว อ่าก็คือเรื่องราวอ่ะ มันเริ่มจากตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด มันก่อมือเอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นโอเคมาเข้าเรื่อง ก็คือ อันนี้เหมือนผมจะเจอประมาณสองสามรอบหรือเปล่า เออใช่ ก็คือเป็น เออแต่ว่าเป็นคนเดียวกันนะทุกคนอ่ะโอเคมา เล่าให้อธิบายง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจ ก็คือ ครั้งแรกที่ผมเจอนั้นก็คือเป็นตอนที่ผมอ่ะ พา รุ่นพี่ไปส่งงานก็คือ ตอนนี้ก็คือจบไปแล้วก็คือจบจากโรงเรียน เออนี้ไปแล้วเออโรงเรียนของผมเออ ก็คือจบแล้ว ใช่ไหมเออตอนตอนที่ไปส่งพาพี่ไปส่งงานอ่าฮะ คือ ระหว่างตอนตอนขึ้นอ่ะไม่เจออะไรหรอกแต่พอลงมาปุ๊บ อ่ามันจะมีเป็นบันไดสองฝั่งเออ ผมเจอบันไดฝั่งขวา เออช่างมันเถอะเออฝั่งไหนก็ช่างเถอะโอเค ถ้าสมมติคนที่อยู่โรงเรียนเดียวกับผมก็คือมามาดูนี่คือแบบอืม ก็ก็ค่อย ถ้าสงสัยอะไรก็ค่อยทักมาแล้วกันอืม โอเค อ่า ผมเจอตรงบันไดก็คือโผล่หัวออกมาจากกำแพงอ่ะทุกคน อืม โผล่หัวมาเลยเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายวะลืมเออผู้ชายใช่ผู้ชาย โอ้โห คือเห็น เห็นเป็นผู้ชาย หน้าตาลักษณะก็ อืมจะไม่ค่อยอะไรก็ไม่ได้เจอนาน อืม นั่นแหละครับ ก็ก็คือเห็นกี่ครั้งกี่ครั้งก็เป็นคนเดิมก็เป็นคนเดิมอะ โอเค คือแบบโผล่หัวมาบางครั้งก็ตกใจ ขนาดตอนผมเดินกับเพื่อนยังเจอเลย อืม โอเค ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมอ่ะก็ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้แล้วก็ skin ใหม่ของผมเองนะนะครับผมอ่าเป็น skin ใหม่ของเออของช่อง ก็คือ skin นี้ก็อาจจะมาช้า อืม แต่แต่ว่าโปรไฟล์ช่อง YouTube คือเปลี่ยนแล้วนะทุกคน ถ้าถ้าทุกคนสังเกตดีๆ เป็นไง ปกติก็จะเป็นผมแดง แล้วก็มีเส้นน้ำเงิน อันนี้คือครึ่งแดงครึ่งน้ำเงินเลย จบๆ นี่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้สองลุงลาน อี พี ต่อไปก็ รอรับชมต่อได้เลย
เอ้ยอากาศร้อนจังเลยนั่งพักดีกว่า เฮ้ยหยิบน้ำขึ้นมากินสิ อุ๊เฮ้ยกินน้ำ เฮ้ย น้ำแซ่ที รสองุ่นอร่อยมาก อู้
น้ำดื่มZT รสองุ่น สามารถไปดาวน์โหลด add-on ได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมอ่า